การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
สาส์นจากเพลย์อาเดียน ถอดรหัสความโกลาหล สู่รุ่งอรุณแห่งอิสรภาพและการตื่นรู้ ณ รอยต่อแห่งศักราชที่โลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนด้วยแรงแห่งการเปลี่ยนแปลง วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 สารอันเปี่ยมด้วยความหวังและปัญญาจากกลุ่มพลังงานที่รู้จักกันในนาม The Pleiadians ได้ถูกส่งผ่านมายังมวลมนุษยชาติ ผ่านผู้สื่อสารเคลิน เพื่อมอบความกระจ่างท่ามกลางความสับสน และยืนยันถึงการสนับสนุนอันไร้ขีดจำกัดจากมิติที่สูงกว่าในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์นี้ ม่านหมอกแห่งความโกลาหล แท้จริงคือการแตกเปลือกสู่ชีวิตใหม่ สารเริ่มต้นด้วยการประกาศอย่างชัดเจนว่า โลกกำลังอยู่ในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญยิ่ง ไม่ใช่จุดอันของโลก แต่เป็นการสิ้นสุดยุคสมัยแห่งการควบคุม และการครอบงำในรูปแบบเก่า ความวุ่นวายโกลาหลที่เราเห็นและสัมผัสได้รอบตัวนั้นมิใช่สัญญาณแห่งการล่มสลายหรืออวสาน หากแต่เป็นดั่งการแตกสลายของเปลือกเก่า เพื่อให้ชีวิตใหม่ที่งดงามกว่าได้โอกาสเผยตัวตน ทุกโครงสร้าง ทุกระบบที่ถูกสร้างขึ้นบนฐานของความกลัว การหลอกลวงหรือความโลภจะต้องพังทลายลง เพื่อเปิดทางให้สิ่งที่สอดคล้องกับความจริง และความถี่ที่สูงส่งกว่าได้ก่อกำเนิดขึ้น อย่าได้หวาดหวั่นต่อสิ่งที่ดูเหมือนการล่มสลาย เพราะแท้จริงแล้วมันคือการเกิดใหม่ครั้งยิ่งใหญ่ จากพันธนาการทางการเงิน สู่เศรษฐกิจแห่งจิตวิญญาณ หนึ่งในมิติที่เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุด คือระบบการเงิน เพลเดียนยืนยันว่า การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อปลดปล่อยมนุษยชาติ จากพันธนาการของการหลอกลวงและความรู้สึกขาดแคลนที่ถูกสร้างขึ้น ระบบการเงินเก่าที่อิงอยู่บนหนี้สินและการบิดเบือนกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด และจะถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ที่สอดคล้องกับจิตสำนึกที่สูงขึ้น เช่น ระบบการเงินควอนตัมที่จะนำมาซึ่งรูปแบบการค้าและการแลกเปลี่ยนที่เป็นธรรม อิงตามพลังงาน และเคารพในอธิปไตยและเสรีภาพในการสร้างสรรค์ของแต่ละดวงวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินนี้เป็นเพียงปฐมบทของการปลดปล่อยมนุษยชาติ จากพันธนาการของการหลอกลวงและความขาดแคลน คลื่นพลังงานแห่งจักรวาล การปลุก DNA และการเปิดเผยมิติที่ซ่อนเร้น การเปลี่ยนแปลงนี้มิได้เกิดขึ้นโดยลำพัง แต่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากทั่วทั้งจักรวาล รวมถึงกลุ่มพลังงานจากมิติที่สูงกว่า เช่น ชาวเพลียเดียนเอง ดวงอาทิตย์ของเรากำลังแผ่ขยายพลังงานแห่งความรักอย่างมหาศาล เพื่อช่วยในการยกระดับความถี่ของโลก ภายใต้อิทธิพลของแสงสว่างจากจักรวาลนี้ ส่วนที่เคยหลับไหลอยู่ใน DNA ของมนุษย์กำลังถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้น นำไปสู่การพัฒนากายทิพย์หลายมิติ หรือ Multi-Dimensional Light Body และเมื่อความถี่ของโลกสูงขึ้น ความลับและเงามืดที่ถูกซ่อนเร้นมานับศตวรรษกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาจนหมดสิ้น บทบาทของนักรบแห่งแสง ผู้ถือคบเพลิงในคืนอันมืดมิด ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือที่มักถูกเรียกว่า นักรบแห่งแสง หรือ Light Worker มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวด พวกเขาคือผู้ที่อาสามาเป็นดั่งจุดยึดเหนี่ยวของแสงสว่างที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา ช่วยรักษาเสถียรภาพของสนามพลังงานโลก และบูรณาการคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นเหล่านี้ เข้าสู่มวลสำนึกของมนุษยชาติ การดำรงอยู่ของพวกเขาคือประภาคารนำทางให้ผู้คนก้าวข้ามความกลัวและความสับสน การเตรียมพร้อมและเข็มทิศภายใน เดินทางผ่านพายุด้วยสติ สำหรับพวกเราทุกคน สิ่งสำคัญในการเดินทางผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ คือการเสริมสร้างรากฐานทางจิตวิญญาณให้แข็งแกร่ง การฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบันขณะ การเชื่อมโยงกับพลังของธรรมชาติ และการลังฟังเสียงจากเข็มทิศภายใน หรือสัญชาตญาณของตนเอง เพลียเดียนย้ำเตือนเราว่าให้อดทน เพราะการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่นี้จะคลี่คลายไปตามจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ หรือ Divine Timing ไม่ใช่ตามความคาดหวังหรือกรอบเวลาที่เรากำหนดขึ้นมาเอง จงเชื่อมั่นว่าแต่ละคนมีภูมิปัญญาและความสามารถแต่โบราณที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ซึ่งกำลังจะถูกปลุกและเปิดใช้งานในเวลาที่เหมาะสม บทสรุปอันลึกซึ้ง สู่มรดกของดวงดาวและอนาคตที่เราลิขิต สาส์นจากเพลย์เดียลในครั้งนี้ คือการตอกย้ำว่า ยุคสมัยของความมืดมิดและการถูกควบคุมกำลังจะสิ้นสุดลง ความโกลาหลที่เราเผชิญ คืออาการเจ็บปวดของการคลอด แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดใหม่ คืออรุณรุ่งแห่งอิสรภาพที่แท้จริง มนุษยชาติกำลังอยู่ในกระบวนการเชื่อมต่ออีกครั้ง กับมรดกทางจิตวิญญาณอันสูงส่งของตนเอง กับแก่นแท้ของโลก และกับครอบครัวแห่งดวงดาวที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการ อนาคตที่รออยู่ข้างหน้า แม้จะยังมองไม่เห็นชัดเจนในวันนี้ แต่จะเต็มไปด้วยสันติสุข ความคิดสร้างสรรค์และความสามัคคีที่เกินกว่าความเข้าใจในปัจจุบันของเรา ทุกการล่มสลายของสิ่งเก่า คือพื้นที่ว่างสำหรับการก่อกำเนิดของสิ่งใหม่ ที่สอดคล้องกับความจริงอันสูงส่งกว่า อย่าหวาดหวั่นต่อพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะหลังม่านฝนคือรุ่งงามแห่งยุคใหม่ จงจุดคบเพลิงแห่งศรัทธาในหัวใจ และก้าวไปเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์รุ่งอรุณนั้น The Pleiadians 2025 Caylin
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ดแด่ Light Workers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การตรัสรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้